CCANPLUSCBD คว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับโลก ITEX สองพันยี่สิบสี่ Gold Medal และรางวัลเกียรติยศสูงสุด Best Invention เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน บริษัทสิทธิบัตรไทยจำกัด และบริษัท Active ยี่สิบแปด จำกัด นำโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ร่วมนำผลงานวิจัยนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซีแคนพลัส CBD เข้าร่วมประกวดผลงาน ITEX สองพันยี่สิบสี่ สามสิบห้า International Invention Innovation Technology Competition and Exhibition สองพันยี่สิบสี่ ณ กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งผลงานการวิจัยนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซีแคนพลัส CBD ได้รับ สอง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ITEX สองพันยี่สิบสี่ Gold Medal และรางวัลเกียรติยศสูงสุด Best Invention
กาณนัทยุงลำนะคะ ชื่อเล่นชื่อเพื่อนค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ ซีแคน ค่ะ จาก Active สองแปด ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าของเราเนี่ยไปประกวดอ่าเป็นเวทีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต้องบอกเลยว่าตรงนี้อ่าสำนักงานวิจัยแห่งชาติเนาะคัดเราไปนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวของประเทศไทยที่ถูกคัดไปนะคะร่วมกับมหาลัยธรรมศาสตร์ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า CCAN Plus ค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ หยุดแล้วก็ยับยั้งเชื้อนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ค่ะซึ่งจริงในประกวดในครั้งนี้มันมีหลากหลายประเทศเลยใช่ไหมคะที่เข้าร่วมประก่วด
ใช ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบูธ สิบห้า ประเทศได้ค่ะ
ค่ะซึ่งในเรื่องของตัว product ที่เราเป็นจุดเด่นเนี่ยที่ทำให้เราสามารถได้เหรียญทองกลับมานี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ต้องเอ่ออันนี้คือ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบูธเนี่ยคือต้องบอกว่าเด็ดทุกบูธเลยเจ๋งทุกบูธเลยนะคะ แต่ว่าคือของเราเนี่ยเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ว้าวมากๆ เพราะว่าเหมือนเป็นการยกระดับสมุนไพรนะคะ ประจำประเทศขึ้นไปถึงที่เรียกว่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริมที่ช่วยในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต่างประเทศค่อนข้างว้าวในในในจุดนี้ของเราค่ะ
ค่ะผลรางวัลที่ได้รับคืออะไรนะคะ
ได้มาสองรางวัลเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของเหรียญทองนะคะ เหรียญทองตัวนี้ก็คือเหมือน พันหกร้อยกว่าบูธเนี่ยแข่งว่าใครได้แบบ rank บนบน rank top อ่ะเราก็ได้เหรียญทองมา แล้วก็อันนี้ที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นตัว The Best นะคะของงาน The Best Innovation ของงาน ITEX ค่ะ ตัวนี้ก็คือเหมือนเราแบบ นวคือต้องบอกว่าเป็นที่หนึ่งในงานนั้นก็คือตัวนี้เลยค่ะตัว CCAN Plus ใช่ค่ะ
ค่ะ
วินาทีที่ได้รับรางวัลประกาศเป็นชื่อเราเนี่ยค่ะชื่อผลิตภัณฑ์รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ตกใจค่ะอันดับแรก หนึ่งพันหกร้อย กว่าบูธ สิบห้า ประเทศแล้วแบบว่าแต่ละประเทศก็คือแบบเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ แบบเอ่อแบบฮ่องกงจีนคือเขาระดับแบบนวัตกรรม top top แบบก็แบบโอ้งานเขาว้าวมากแบบเหมือนที่เราเห็นในหนังอ่ะเป็นแบบว่าเป็นตัวหมาหมาหุ่นยนต์วิ่งกันอ่ะอุ้ยเราว้าวมาก แต่เราวินาทีที่ประกาศว่าเราได้ The Best อ่ะคือตกใจมากว่าอุ๊ยคือแสดงว่า อินโนเวชันที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยคือทั่วโลกกำลังแบบให้ความสำคัญแล้วก็ drive ในเรื่องนี้มากๆค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าอยากให้พูดถึงตัวตัวผลิตภัณฑ์ที่เราชนะหน่อยว่าแบบมันช่วยเรื่องอะไรอะไรยังไงบ้าง
จ้ะ อ่าตัวผลิตภัณฑ์นะคะต้องบอกว่าเรา เปิดตัวนะคะในในในประเทศไทยเพื่อช่วยในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งก็แล้วกันนะคะในเรื่องของเขาเรียกว่าช่วยทั้งลดนะคะยับยั้งแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้นเป็นเหมือนเขาเรียกว่าถ้าภาษาทางการแพทย์เนาะ palliative care ก็คือเหมือนแบบประคองประคับประคองผู้ป่วยไปและในบางรายที่เป็น stage แรกๆอะค่ะเรามีการรีวิวของลูกค้าที่ที่ดีมากๆที่เด็ดมากๆเลยค่ะ
คือในตัวสินค้าครับมันเป็นนวัตกรรมอะไรครับที่ทำให้ยกระดับ
จ้ะ อย่างอย่างที่บอกอะค่ะมันคือการยกระดับสารสกัดในสมุนไพรพื้นบ้านของเราเลยค่ะเป็นตัวแบบเอ่อที่เรารู้จักกันอย่างตัวแบบขมิ้นชันอย่างเงี้ยค่ะแล้วสามารถที่จะดึงเอาตัวสารสำคัญนั้นมาช่วยเฉพาะจุดในเรื่องของมะเร็งได้อันนี้เป็นจุดที่น่าจะได้ The Best Innovation มาค่ะ
ในอนาคตเรามีแบบว่าคุยกับทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน
อ่า
ไปไปช่วยใน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายทางการตลาดของเราเลยค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้คือต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในไทยก็จริงแต่ว่าเราเหมือนได้ไป ประกาศบนเวทีโลกแล้วกันว่าของเราเนี่ยมีตัวดีๆแบบนี้อยู่นะแล้วเราก็อยากจะให้เป็นของไทยเนาะก็อยากจะให้คนไทยได้ได้เข้าถึงคนไทยได้ทุกบ้านที่เราจะสามารถช่วยได้ค่ะ
หลังจากนี้จะมีการต่อยอดในเรื่องของแบรนด์อย่างไรบ้างคะ
อ่าแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเราคือเราเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพเนาะขาดไม่ได้เลยงานนี้เราจะไปไม่ได้เลยถ้าไม่ได้วช.ก็คือสำนักงานวิจัยแห่งชาติเราต้องการที่จะได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนที่เห็นความสำคัญของเอ่อ product ของไทยที่ช่วยในระดับของ medical grade ของทั่วโลกได้แล้วก็แบบของในไทยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยากจะให้ทางภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะรวมถึงผู้บริโภคมาช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยที่ได้รางวัลระดับโลกแบบนี้ค่ะ
แน่นอนอยากจะบอกอะไรถึงผู้บริโภคหน่อยไหมคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเรามาถึงจุดนี้แล้วก็ดีใจแทนค่ะภูมิใจแทนผู้บริโภคทุกบ้านเลยคือหยิบมาตั้งหน้าบ้านได้เลยค่ะขิงเพื่อนข้างบ้านได้เลยนะคะว่าเราได้ทานของดีๆที่ได้รางวัลระดับโลกจริงๆค่ะ
สมมุติว่าถ้าใครสนใจในตัวแบรนด์ตอนนี้ต้องอ่าสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปดู
อ่า search ได้เลยค่ะ CCANPLUS นะคะขึ้นทุกแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ